ค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดานะคะ วันนี้วรดามาจากตลาดนะคะแดดเปรี้ยงเปรี้ยงมากเลยนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ แต่พอมา สวนนะคะวรดาผ่านมานะคะ มาดูสวนนะคะ ก่อนเข้าบ้านก็เลยแดดออกพอดีเลย ก็เลยมาแวะดูสวนนะคะ ก็เลยจะพาท่านไปชมหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี้เนี่ยเป็นหน่อไม้ของคุณยายค่ะไม่ใช่ของวรดาหรอกเพราะวรดาเพิ่งปลูกปีนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ขึ้นมาได้ต้นเดียว ยอดใหญ่ยังไม่ขึ้นวรดาก็จะพาท่านมาชม สวนไผ่ของคุณยายนะคะสวนไผ่ของคุณยายสวยงามมากๆนะคะเดี๋ยววรดาพาท่านไปชมสวนไผ่นะคะ อันนี้คือสวนไผ่นะคะ สวนไผ่ของคุณยายนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ตอนเที่ยงนะคะวรดามาเนี่ยนะคะ เที่ยงนะคะวรดามาสวนไผ่ของคุณยายนะคะ เราก็มาขอพึ่งบารมีคุณยายนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปชมหน่อไม้กันนะคะ มานะคะนี่เห็นไหมคะ แล้วมานี่ต้นแรกเลยนะคะเห็นหน่อไม้เห็นไหมคะหน่อไม้ของคุณยายนะคะนี่ใหญ่เลยนะคะตัวนี้ใหญ่ เห็นไหมคะหน่อไม้นะคะตัวนี้นี่ค่ะนี่คือหน่อไม้นะคะนี่ หน่อไม้ที่สามารถไปแกงได้นะคะนี่ค่ะมีตุ๊ปูติ๊ปิเยอะนะคะ นี่ค่ะนี่กำลังขึ้นเลยนะคะ ข้างในก็สองหน่อกำลังขึ้นเลยนะคะ หน่อไม้ แต่ตรงนี้ก็มีนะคะนี่หน่อไม้นะคะ ก็เคยเอาไปแกงหลายรอบแล้วล่ะค่ะแต่วันนี้เราก็มาดูนะคะว่ามีหน่อไม้อะไรขึ้นบ้างนะคะนี่ค่ะ อันนี้ดูนะคะ เรียกว่ากอแรกนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยววดาจะพาท่านเข้าไปดูกอ อันนี้ก็ทางเข้าก็จะเข้าสวนทางวรดาตรงนี้นะคะ จะเข้ามาทางนี้เนาะ นะคะ นะคะ นำจับเนี่ยค่ะเป็นช่องมานะคะเราจะพาไปดูต้นอื่นนะคะ นี่ มากอที่สองเห็นไหมคะนี่ ข้างในเห็นไหมคะเป็นหน่อไม้นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะตรงนี้นะคะ นี่เป็นหน่อไม้นะคะนี่ กินได้แกงได้สบายเลยนะคะนี่หน่อไม้นะคะ นี่เป็นไผ่เลี้ยงน้องนะคะ ในนี้ไม่รู้มีกี่หน่อเดี๋ยวเราจะพาท่านมาชมนะคะ มาชมหน่อไม้นี่อันนี้ก็กำลังขึ้นนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะหน่อไม้กำลังขึ้นนะคะ อันนี้กอที่สองนะ กอที่สองนะคะกอที่สอง นะคะกอที่สองนะคะ อยู่ในนี้ใหญ่แล้วแล้วก็นี่ค่ะ กำลังขึ้นเลยนะคะตุ๊ปุติ๊ปินี่ค่ะเห็นไหมคะกำลังขึ้นนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้ทั้งหมดเลย นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ใหญ่นะคะ สวยงามร่มรื่นนะคะ เป็นของคุณยาย พาท่านมาชมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกอที่เห็นไหมคะ เป็นตุ๊ปุ๊ติ๊ปิ๊นี่นะคะ นี่น่าแกงมากเลย โอ้โห โอ้โห ด้านในนี่ก็มีนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ นี่ตุ๊ปุ๊อยู่นะคะ โอ้ น่าแกงมากเลยค่ะ กอที่สามนะคะ กอที่สาม กอที่สี่ไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ นี่ อันนี้ก็ใหญ่นะคะนี่ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ น่าแกง น่าแกงนะคะนี่ โอ้โห เห็นไหมคะนี่ นี่ นี่ ขึ้น ขึ้นแล้วนะคะ ฝนตกลงมาขึ้น ขึ้นนะคะ ขี่ นี่ โอ้ น่าแกง แกงได้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวพาท่าน กอนี้เล็กนะคะ นี่ นี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดิน นี่ มาตรงนี้ก็มีอีกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ นี่ค่ะ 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 นี่ เราก็แกงได้สบายเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ นี่ ตึ๊บปื้อเลยนะคะ นี่ก็กำลังขึ้นค่ะ นี่เล็กๆนี่กำลังขึ้นนะคะ กำลังขึ้น นี่นะคะ นี่ พอฝนตกมันชุ่มนะคะ มันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะ เลยพาท่านมาชมนะคะ นี่ อันนี้ก็กำลังขึ้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ นี่กำลังขึ้นค่ะ กำลังขึ้นนะคะนี่ โอ้ โอ้ กำลังในกอที่สี่ที่ห้านะคะ นี่ ว้าย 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 โอ้โห นี่ เห็นไหมคะนี่ ว้าย น่าแกงมากเลย น่าแกงมากเลยนะคะ อ่อนๆนะคะ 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 นี่ โอ้ เห็นไหมคะนี่ ว้าย น่าแกงมากเลย อ่อนๆอ่อนๆนะคะ โอ้โห นี่ก็น่าแกง น่าแกงนะคะนี่ อ่อนๆเลยนะคะ นี่อ่อนๆเลย ว้าว โอ้ โอ้ อันนี้ใครมาตัดต้นไผ่เนาะ เห็นไหมคะ นี่กำลังจะขึ้น โอ้ โอ้โห มี เดี๋ยวมาดูกอนี้อีกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ กอนี้ก็ใหญ่นะคะ พาท่านมาชมนะคะ นี่ โอ้โห โอ้ ตัวนี้ขึ้นเยอะเลยนะคะ ข้างในก็มี เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ข้างในนะคะ โอ้ โอ้ ดู สอง สาม โอ้ สี่ นี่นะคะ สี่ ห้า นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ โอ้ สาม สี่ ห้า เลยนะคะ โอ้ หก เก็บเลยนะคะ โอ้ มีขี้วัวขี้ควายด้วย หกเก็บนี่เลยนะคะ ว้า อู้ อู้ อันนี้ด้วยนะคะ เจ็ด แปด โอ้ เยอะนะคะ กอนี้ใหญ่มากนะคะ เนี่ย ตรงนี้ โอ้โห โอ้โห นี่พ่อแม่พี่น้องคะ นี่ขึ้นแล้วไหมคะนี่ นี่ โอ้โห น่าแกงมากเลย น่าแกงมากเลยท่านคะ โอ้โห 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 นี่นะคะ น่าแกงมากเลย น่าแกงมากเลยนะคะ โอ้ นี่น่าแกงมากเลยนะคะ เข้ามาชมนะคะ เข้ามาชมสวนไผ่ของคุณยายนะคะ นี่เรามาดูตรงนี้มีหรือเปล่า โอ้ อันนี้มีรอยคนเอาไปนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้รอยคนหักไปแล้วนะคะ ใหม่ๆ เลยเห็นไหมคะ นี่ นี่รอยคนอื่นมาเอานะคะ นี่ดูก็ออก รอยคนอื่นมาเอา โอ้โห นี่เขาเคยขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ว้าว ว้าว ขึ้นแล้ว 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 โอ้ เกาะ เกาะ นี่ด้านในก็มีนะคะ เห็นไหมคะ นี่ นี่ ขึ้น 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 ด้านในนี่ก็มีอีกนะคะ ขึ้น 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 เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ น่าแกง น่าแกงมากเลยค่ะ น่าแกงมากเลย น่าแกงมากเลย เราได้ชมอย่างนี้เราก็มีความสุขแล้วนะคะ ถึงเราจะไม่ได้แกงนะคะ โอ้ นี่เห็นไหม นี่ก็ขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห อ่อนๆ เลยนะคะ โอ้ ต้นนี้ลำเหมือนกับคนมาตัดเอาไปเยอะเห็นไหมคะ บางๆ นะคะ บางๆ นะคะ ลำบางๆ ก็มีต้นขึ้นค่ะ มาตรงนี้อีกนะคะ มาดู เห็นไหมคะ อันนี้ก็รอยคนมาเอานะคะเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้รอยคนมาเอา ดูออก นี่ค่ะ นี่คนมาเอาใหม่ๆ เลย รอยคนอื่นมาเอา นี่เห็นไหม มีหน่อด้วยนะ นี่ น่าแกงมาก แต่มีรอยคนอื่นมาเอานะคะ มองก็รู้ มีคนมาเอาไปแกงนะคะ มีคนมาเอาไปแกงนะคะ นี่ ข้างในนี่ก็มีนะคะ เห็นไหมคะ นี่ โอ้โห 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 น่าแกงมาก น่าแกงมากนะคะ โอ้โห น่าแกงมากเลย น่าแกงมากเลยนะคะ แกงมากเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็กำลังจะขึ้นนะคะ นี่ นี่กำลังจะขึ้นค่ะ กำลังจะขึ้นนะคะ กำลังจะขึ้นนะคะ ตรงนี้ ข้างใน โอ้ ข้างในก็มีพ่อแม่พี่น้องคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้างใน ข้างในนะคะ ข้างใน เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ โอ้โห ข้างในก็มีค่ะ ข้างในก็มีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ข้างในก็มี ข้างในก็มีนะคะ ข้างในก็มีนะคะ นี่ต้นนี้มียาวนะคะ ยาวยาว มาตรงนี้มีหรือเปล่า มีหรือเปล่าคะ นี่มานะคะ เรามาดู นะคะ นี่มีรอยคนมาเอา ดูก็รู้ค่ะ นี่ นี่ค่ะหน่อไม้ รอยคนมาเอานะคะ ตรงนี้ นี่คือรอยคนมาเอานะคะ มีรอยคนมาเอาค่ะ เราดูรู้ค่ะ รอยคนมาเอาไปแกงนะคะ โอ้โห นะคะ สวยมากเลยค่ะ มาดู อันนี้มีหรือเปล่ากอนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ก็รอยคนมาเอานะคะ โอ้ เห็นไหมคะ อันนี้ก็รอยคนมาเอานะคะ รอยคนมาเอาไปแกงนะคะนี่ นี่ก็ขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตุ๊ปุ๊นี่ขึ้นแล้วนะคะนี่ ขึ้นแล้วนี่ค่ะ ขึ้นนะคะ ตุ๊ปุ๊นะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ หน่อไม้นะคะ แบบนี้ นี่ อันนี้ก็มีเห็นไหมคะ ตุ๊ปุ๊เลยนะคะนี่ ตุ๊ปุ๊เลยนะคะนี่ ตุ๊ปุ๊เลย ตุ๊ปุ๊เลย มีคนเข้ามาเอาอยู่ มาอีกนะคะ โอ้โห อันนี้ใหญ่นะคะ อันนี้เป็น นี่ค่ะ เป็น เห็นไหมคะ นี่เป็นหน่อบงใหญ่นะคะนี่ หน่อบงใหญ่นะคะนี่ หน่อบงใหญ่ นี่ก็มี เห็นไหมคะ นี่ก็มีนะคะนี่ เห็นไหมคะ อันนี้มีรอยคนเอาไปแล้วนี่ เห็นไหมคะ นะคะ ดูรอยคนเอาไปแล้ว ดึงออกเลยนะคะ เห็นไหม ข้างในมีค่ะ ข้างในก็มีบักใหญ่เลยนะคะหนู เห็นไหมคะ ข้างในเนี่ย ใหญ่นะคะ ใหญ่เลย ข้างในก็มีนะคะ แต่ยุงเยอะนะคะ กำลังจะขึ้นนะคะ นี่ นี่ก็มีเห็นไหมคะ นี่ นี่ โอ้ โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็รอยคนเอาไปแล้วเนี่ยนะคะ รอยคนเอาไปแล้วนะคะ รอยคนเอาไปแล้ว รอยคนเอาไปแกงแล้วค่ะ มีคนอื่นเข้ามาด้วยนะคะ นี่ค่ะ คนอื่นเข้ามาด้วย มา นะคะ นี่ นี่ โอเคนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เห็นไหมนี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ขึ้นมายาวเลย เห็นไหมคะนี่ ยาวเลยนะคะนี่ ขึ้นมายาวเลยนะคะ ขึ้นมา อยู่ด้านในก็มีนะคะ นี่ อยู่ด้านในก็มีนะคะ นี่ด้านใน เห็นไหมคะ นี่ นี่ ซอกข้างในนะคะ ซอกข้างในนะคะ มันก็มีต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวพาท่านมาชมโอกาสหน้านะคะ